วันนี้ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์การคลอดที่แคนาดานะคะใช่เนาะว่าคลอดต่างประเทศมันเป็นยังไง บางคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้แบบว่าให้นอนนานจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับ Happy Peachy Channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับคลอดลูกที่แคนาดานะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะพีทคลอดลูกที่ New Westminster นะคะ ก็คือเอ่อโรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาล Royal Columbia Hospital นะคะ ก็คืออยู่ในเขต New West เนาะคะ ก็คือจะต่างจากแวนคูเวอร์นะคะ ก็คือแบบว่า ระยะการเดินทางจากแวนคูเวอร์มาโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ไม่เกินนี้อยู่ที่รถติดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจากบ้านพีทเนี่ย จะเอ่ออยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีถ้ารถไม่ติดนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาทีถ้ารถติดมากๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ การเลือกโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปฝากท้องที่ไหนเนาะ ซึ่งการคลินิกการฝากครรภ์นะคะ ก็คือพีทได้ลงรายละเอียดไว้แล้วนะคะ ในคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวลองไปติดตามดูกันได้ คือประมาณว่าเวลาเราเลือกคลินิกเราก็ต้องเลือกใกล้บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเนี่ยก็ควรที่จะเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคลินิกนั้นที่เราไปคุณหมอเขาประจำอยู่ที่ไหนนะคะ เขาก็จะบอกเราอีกทีนึงนะคะ เรื่องรายละเอียดกับโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่า วันนี้ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์การคลอดที่แคนาดานะคะ ซึ่งมันเป็นแบบทุกคนคงสงสัยเนาะว่าคลอดต่างประเทศมันเป็นยังไง เออบางคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้แบบว่า เหมือนกับว่ามีคนเคยบอกมาว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ให้นอนนานจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ไทยอ่ะเขาก็จะให้ไปนอนก่อนหรือว่ามี option ในการผ่าคลอดมาให้เราเลือกเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ไม่ได้มี option ผ่าคลอดมาให้เราตั้งแต่แรก มันขึ้นอยู่กับสุขภาพของเราด้วย ถ้าเรามีสุขภาพที่ดี เขาก็แนะนำให้คลอดธรรมชาติ เขาไม่ได้แนะนำให้ไปผ่าคลอดนะคะ นอกจากว่า emergency จริงๆ หรือว่าเออมันเลยกำหนดกำหนด due date แล้วเนี่ย เราก็โอเคอาจจะนัดผ่าคลอดนะ ต้องบอกว่าตอนพีทอะค่ะ พีทเออมีอาการตอนตอนที่คลอดอะนะคะ พีทไม่มีอาการอะไรเลยนะ ตอนตอนช่วง สามสิบแปด วีคแล้วก็ยังไม่มีอาการเจ็บท้อง พีทไม่ได้เจ็บท้องเตือนมาก่อนนะคะ จนจน สามสิบเก้า วีคแล้วก็ยังไม่เจ็บท้องอีกอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่าเออยังไม่ยังไม่มาหรอกอะไรเงี้ย ยังไม่มาหรอกอะไรเงี้ย ซึ่งเออเขาก็แบบยังนัดยังนัดรอบถัดไป เพราะว่าจริงพีทมีเอ่อครบรอบ สามสิบเก้า วีคตอนวันพุธใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยพีทอะ อยู่ๆพีทก็น้ำคร่ำแตกค่ะ แต่ว่าพีทมีอาการเตือนก่อนน้ำคร่ำแตกนิดเดียวก็คือแบบเหมือนแบบเจ็บหนุ่งแบบเจ็บแบบปวดบีบๆนิดเดียวคือแบบแล้วห่างมากแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใกล้เลยประมาณแบบชั่วโมงนึงทีหนึ่งเหมือนมีอาการท้องแข็งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่พีทก็ว่าเออมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า มันก็ใกล้คลอดแล้วเนาะมันก็อาจจะมีอาการนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยของพีทเนี่ยตอนนั้นนะคะพีท มีอาการน้ำคร่ำแตกตอนเอ่อวันวันศุกร์ประมาณบ่ายๆเอ๊ะประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ประมาณสี่โมงห้าโมงอะค่ะ แล้วทีนี้เออพี่ก็จำได้ว่าคุณหมอบอกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะ ถ้าน้ำคร่ำแตกเนี่ยให้อาบน้ำแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยเลย เอ่อแต่ก่อนหน้าน้ำคร่ำแตกเนี่ยพีทมีอาการ เหมือนมีเลือดออกมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนอารมณ์ว่าคนมีเมนแล้วเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรตกขาวผสมออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ยค่ะ นิดเดียวคือไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยคุณหมอบอกโอเคมันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคไม่อะไรไม่ได้กระแบบกระโตกกระตากอะไร แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยถูกจัดเตรียมไว้แล้วในกระเป๋านะคะ แล้วก็เออพอน้ำคร่ำแตกเนี่ยเราก็อาบน้ำนู่นนี่นั่นนะคะเพราะแต่ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าน้ำคร่ำแตกไม่แน่ใจ แต่ว่าคือเราอะไปฉี่ก่อนตอนแรก แล้วทีนี้อยู่ๆก็เฮ้ยทำไมเหมือนมันไม่หยุดนะ แบบปวดฉี่อะทำไมมันไม่หยุดแบบหยุดไม่ได้แบบน้ำมันมาเรื่อยๆเลย แล้วแบบออกตอนแรกอะไปฉี่แล้ว แล้วก็ออกมานั่ง แล้วก็แบบโผล่ออกมาแบบโผล่ แตกเต็มบ้านเลย แบบว่า <laughs> เราก็งงเราก็ไปถามแฟนว่า เฮ้ย อันนี้คือน้ำแตกหรือเปล่าอ่ะ คือแบบมันหยุดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็บอกว่าใช่ใช่ใช่แบบเออ you ไม่ต้อง worry นะ แบบตอนนั้นน่ะก็กลัวว่าบ้านเลอะไงแบบอุ้ยเลอะไปหมดเลยทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออแฟนก็บอกไม่ต้อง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  worry เออแล้วก็แบบให้ไปอาบน้ำนะคะ ก็คือไปอาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่แพมเพิร์ส แพมเพิร์สผู้ใหญ่ที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วเราก็คือเราเราคิดว่า มันแบบมีเราไปดูในเน็ตมาเขาบอกว่าเออให้เตรียมไว้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคไปซื้อมาเตรียมไว้ ปรากฏว่าได้ใช้จริงๆ คือน้ำคร่ำแตกนะคะ แล้วก็เออน้ำคร่ำแตกแล้วก็ทีนี้แฟนก็ไปอาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ตอนแรกเราก็แต่งตัวดีเลย แต่งตัวสวย แบบว่าคิดว่าได้คลอดแน่ๆแบบเขียนคงเขียนคิ้วแต่งหน้านิดหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าแต่งหน้ามากเดี๋ยวหมอจะไม่รู้ว่าแบบเออ you แบบมีอาการอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะดูไม่ออกเนาะ ก็เออ นั่นแหละ ก็ปรากฏว่าเราก็ แต่งหน้านิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ไปถึงโรงพยาบาลประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าก็รอคุณหมอมาเช็ค แต่ตอนแรกอะเราไป emergency เราต้องเข้าไปที่ emergency ก่อน เพราะว่า เออมันเลยเวลาแบบทั่วไปแล้วอะมันคือเวลาตอนเย็นแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบแล้วตอนนั้นรถติดมากแล้ว มันก็เริ่มมดลูกอะมันก็เริ่มบีบตัว เออ แต่ตอนนั้นนะอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีครั้งหนึ่ง ซึ่งสิบห้านาทีครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็เลยปกติใช่ไหม มันก็แล้วมันก็ไม่ได้แบบปวดมากด้วย และณตอนนั้นน่ะ และณตอนนั้นน่ะ ก็คือโอเคไปถึงโรงพยาบาลไปไป emergency แล้วตอนนั้นคน emergency ก็เยอะมาก แล้วตอนนั้นเราก็งงๆเหมือนกัน คือมันต้องไปลงทะเบียนที่ emergency ก่อนแล้วเขาถึงจะส่งส่งเราอะขึ้นไปที่แผนก แบบแผนกคลอดอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ทีเนี้ยของพีทเนี่ยเขาก็ไปแผนกคลอดอ่ะเขาก็ให้เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็มันก็จะมีห้องรอรอแบบรอหมอมาเช็ครอรอคลอดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับดูอาการอ่ะก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้า เตียงอยู่ตรงนั้นนะคะเรียงกันเป็นตับอย่างนี้เลย <laughs> แต่ว่ามีแบบม่านกั้นอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเออคุณหมอก็มาเช็ค ผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงคุณหมอก็มาเช็คปรากฏว่าปากมดลูกเปิดไปแค่สอง สองเซนครึ่งซึ่งกฎของที่นี่ปากมดลูกต้องเปิดสี่เซนถึงจะนอนโรงพยาบาลได้ ซึ่งอีนี่เปิดสอง สองเซนครึ่งแล้ว แต่น้ำคร่ำแตกคุณหมอก็เลยแบบเอองั้นขอดูหน่อยขอดูอาการก่อนอีกสักพักนึงอะไรเงี้ยเผื่อแบบมันถึงอะไรเงี้ยก็จะนอนได้เลยอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ถึง แบบเดินก็แล้วนู่นนี่นั่นก็แล้วแบบไม่ถึงอะไรเงี้ย ประมาณเขาเขาเช็คอีกทีอ่ะประมาณ สองทุ่มสามทุ่มอ่ะเช็คอีกทีนึงไงอ่ะก็คือยังไม่เปิดเปิดแบบประมาณ แบบสามเซน ไอ้สองเซนยังแบบเปิดแบบประมาณเกือบเกือบสามเซนยังไม่ถึงสองเซนคือเอ้ยยังไม่ถึงสี่เซนแบบอ้าวแต่มันปวดแล้วนะเนี่ยคือมันปวดมากขึ้นคือตอนนั้นอะปวดแบบ ปวดแบบ แทบจะทุกห้านาทีห้านาทีครั้งสิบนาทีครั้งจำไม่ได้ประมาณเนี้ยแบบสิบนาทีแต่มันปวดแบบปวดเร็วแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณหมอคือเขาก็แบบว่าเออแบบแต่มันนอนไม่ได้แล้วแบบว่าเหมือนคนคนที่ เตรียมมาคลอดคนอื่นอ่ะเขาก็แบบมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนโรงพยาบาลมันก็บีซี่มากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออไม่ให้พีทนอนเขาก็เลยบอกเอองั้นให้กลับบ้านซึ่งกว่าจะได้กลับบ้านอ่ะก็เกือบสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วอ่ะถึงบ้านก็คือเที่ยงคืนอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าก็ต้องแวะซื้อข้าวซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะว่าคิดคิดไว้แล้วว่า ต้องต้องกินข้าวก่อนเพราะว่าถ้าไม่กินข้าวอ่ะคือจะไม่ได้ไม่ได้กินข้าวแล้วหลังจากเนี้ยเพราะว่ามันจะปวดมากแล้วตอนนั้นก็ปวดมากแล้วอะไรเงี้ยแต่หมอก็คือให้กลับบ้านเราอ่ะก็พยายามเดินรอบๆเลยคือเหมือนเดินให้แบบว่าปากมดลูกมันเปิดใช่ปะเออแต่ว่ามันก็ไม่เปิดเว้ยจน จนแบบว่า คุณหมอเขาก็แบบเออมันดูมันดูแบบใช้เวลาระยะเวลาอะไรเงี้ยคุณหมอเขาเลยส่งเรากลับบ้าน แล้วคือตอนนั้นอาการอ่ะคือเซ็งมากแฟนก็เซ็งมากเพราะว่าแบบเออแบบส่งเรากลับบ้านทั้งๆที่แบบน้ำคร่ำแตกแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอันตรายอะไรไงมันจะเป็นยังไงอะไรใช่ปะก็คือวอรี่มากแล้วตอนนั้นน่ะเออตอนแรกเราจะไม่ยอมฉีดยาเพราะเราเป็นคนกลัวเข็มมาก กลัวเข็มกลัวกลัวความเจ็บปวดทุกอย่างอ่ะแต่ว่าเออหมอบอกแนะนำให้ฉีดไอ้มอร์ฟีนแล้วเราอ่ะก็ได้มอร์ฟีนมาครึ่งโดสคือหมอไม่ได้ฉีดเต็มโดสให้เราอะไรเงี้ยเออเราแบบหมอให้แค่ครึ่งโดสอะไรเงี้ยพอหมอเขาเห็นว่าเราอ่ะไม่ไม่โวยวายแบบไม่ได้โวยวายว่าเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราอ่ะแค่ครึ่งโดสเพราะแบบจะได้นอนได้อะไรเงี้ยแล้วปรากฏมันก็นอนได้จริงๆแหละแต่ว่ามันนอนไม่สนิทหรอกเพราะว่ามันปวดมันไม่ได้บรรเทาความเจ็บปวดเลยอ่ะของแบบการเจ็บท้องคลอดอ่ะเออนั่นแหละแล้วทีนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะ หลังจากนั้นน่ะพีทก็แบบ กลับมาบ้านตอนเที่ยงคืนแล้วก็แบบกินข้าวพยายามกินข้าวแต่ก็กินไม่หมดกินแบบกินไปแต่นิดเดียวอะไรเงี้ยแบบแต่ต้องพยายามกินอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไหวแบบกินไม่ไหวเพราะว่ามันปวดแบบกินแล้วแบบเข้าไปคำหนึ่งแล้วก็ปวดกินเข้าไปคำหนึ่งก็ปวดคือมันเริ่มปวดถี่มากแล้วอะจนประมาณตีสาม ประมาณตีสามแบบปวดแบบไม่ไหวแล้วคือแบบเหมือนปวดทุกนาทีเลยอะแบบปวดแบบ เหมือนปวดไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอะก็เลยบอกแฟนว่าเออไป ไปโรงพยาบาลกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกอะพยาบาลบอกว่าให้มาเจอหมออะแปดโมงเช้าซึ่งแบบฮัลโหล ไม่ไหวไหมแปดโมงเช้าอะน่าจะคลอดแล้วนะแปดโมงเช้า เออแล้วทีนี้เออตลกมากแล้วก็แบบนั่นแหละสุดท้ายอะเราก็กลับไปโรงพยาบาลอีกทีนึงตอนประมาณ ตีห้า เออแล้วปรากฏว่าเราอ่ะพร้อมคลอดแล้วคือแบบปากมดลูกเปิดพร้อมคลอดแล้วคือเราอ่ะไม่ทันยาอะไรเลยแบบจะฉีดยาอะไรก็คือไม่ทันแล้วนะตอนนั้นนะเออก็เลยแบบเออโอเคก็คือสดเลยก็คือไม่มียาอะไรบรรเทาอะไรทั้งนั้นแล้วเราก็แบบปวดมากเราก็เกร็งตัวแล้วก็เกาะเตียงอะไรเงี้ยคือเดินไม่ไหวแล้วตอนนั้นน่ะตอนแรกคิดว่าเออแบบ มันจะแบบ ได้แต่งหน้าได้มีคิ้วตอนถ่ายรูปปรากฏว่าไม่มีจ้า คือแบบ <laughs> ดูดูคนอื่นมากเกินไปดูดารามากเกินไปว่าเออเขาแต่งหน้าแต่งหน้าชีวิตจริงอ่ะไม่ได้เลยจ้ามันปวดไปหมดเลยแล้วก็มือไม้สั่นอ่ะใครจะมานั่งใครจะมานั่งแต่งหน้าคือไม่ไหวแล้วอ่ะนะตอนนั้นนะก็คือเอาลูกออกมาเร็วๆเถอะอะไรเงี้ยอืมปรากฏว่านั่นแหละ เราใช้เวลาเบ่งอ่ะประมาณสองชั่วโมงเนี่ยก็คือไปตอนตีห้าใช่ไหมเริ่มเบ่งจริงอ่ะก็คือหกโมงกว่าจะเข้าห้องคลอดนู่นนี่นั่นอ่ะก็คือหกโมงเริ่มเบ่งแล้วก็ออกมาจริงๆก็แปดโมงแปดแปดโมงกว่าอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนแรกลงมา พยาบาลบอกว่าให้ไปแปดโมงฮัลโหล ลูกคลอดแล้วจ้าอย่างนี้ เออแล้วปรากฏว่านั่นแหละแล้วก่อน ก่อนจะเบ่งเนี่ยเขาก็ให้เราไปฉี่ก่อนเว้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราอ่ะฉี่ไม่ออกแล้วแบบเออมันมันไม่มีอะไรมันไม่มีน้ำในตัวแล้วอ่ะเออเพราะมันก็ไม่ได้กินอะไรด้วยอ่ะอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีน้ำอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนพยาบาลเขาจะสวนให้เราไปหนึ่งรอบนึงนะแบบสวนท่อปัสสาวะให้หนึ่งรอบเพราะว่า มันก็ เป็นกันไว้ก่อนอะไรเงี้ย อืมเวลาคลอดจะได้ไม่ได้มีฉี่รั่วไหลออกมาอย่างงี้เออ นั่นเขาก็นั่นแหละแล้วก็คลอดออกมา แล้วก็ตอนคลอดพอคลอดออกมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้อยู่บนตัวเราใช่ปะ อืมแล้วก็แฟนอ่ะก็จะไปตัดสายสะดือ แล้วก็เขาก็ทำคลอดรกออกมาเนาะแล้วเขาทีนี้เขาก็เย็บเย็บปากอะไรเงี้ยอืมแต่เขาก็ดูแล้วว่าเด็กอ่ะโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยตอนแรกอะไรเงี้ยที่ออกมาอืมแล้วก็ลูกอ่ะก็จะอยู่บนตัวเราตลอดเลยจนจนแบบจนตัดสายสะดือนู่นนี่นั่นเสร็จเราทำข้อไอเราเย็บแผลเอ่อตรง ตรงตรงช่องคลอดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็คือไอ้นี่หมดเลย ก็คืออยู่บนตัวเราหมดเลย แล้วลูกอะอยู่กับเราแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือมันไม่มีใครมาช่วยเลี้ยง แล้วก็ไม่มีไปห้องเนอร์เซอรี่นะ ก็คือแบบถ้าลูกเราแบบปกติดีอะ เขาก็จะให้อยู่กับเราเลย แล้วก็เออ ก็ผลัดกันแบบว่าเป็น skin to skin อะ ก็คือเราก่อน แล้วก็เป็นแฟน แล้วก็เหมือนสลับกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คืนแรกอะ คือก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้ใส่ชุด ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไร แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ clean อะไรแบบมากมาย คือแค่เหมือน clean ให้เลือด เลือดอะไรอย่างเงี้ยมันออกไป แต่ว่า แต่ก็ไม่ได้ clean ขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม แต่ว่ามาอาบน้ำอะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วถึงจะให้เด็กอาบน้ำนะคะ ก่อนออกจากโรงพยาบาล คือพีทนอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียว เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนแรกพีทอะจองมีห้องส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็ถามว่าจะอยู่จะห้องส่วนตัวหรือว่าจะห้อง ห้องแบบ แบบว่า มันแชร์อะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ก็บอกว่า เออ ถ้ามีห้องส่วนตัวก็ ก็ห้องส่วนตัวก็ได้อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่า list อะก็คือยาวมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออ งั้นก็ไม่เป็นไร ก็ ก็เอาห้องทำห้องปกติก็ได้แบบรวมก็ได้แบบแชร์สองคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แชร์สองคนใช่ไหมประมาณนี้ แล้วก็ตกมาคือลูกออกมาก็คือ คืนแรกอะไม่ร้องเลย ปลุกกินนมก็ไม่กิน จนแบบว่าอีก อีกคน อีกคนนึงอะเขาร้องจนแบบว่าร้องจนเงียบร้องอีกรอบนึง ไอ้นี่ก็ไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบลูกผิดปกติอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบนอนอย่างเดียวเลยเหมือนแบบ เหมือนยังไม่รู้ว่า ว่าออกมา ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบปลุกกินนมก็ไม่ยอมกินไม่ตื่นมา ไม่แบบมีความเป็นตัวเองสูงมากมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย ถ้ามีลูกคนแรกอ่ะเขาให้นอนโรงพยาบาลได้สองวันนะ แต่ว่าเออพีทอะไม่ได้นอนเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้สบายอ่ะ ก็เลยแบบเออกลับบ้านดีกว่า กลับมานอนบ้านดีกว่า แล้วแล้วเราทุกอย่างก็คือตรวจ คือก่อนออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะตรวจเช็ค เขาก็จะตรวจทุกอย่างเลยอ่า เขาก็จะตรวจลูกตรวจเราด้วยอะไรเงี้ยว่าเราขาดเอ่อวิตามินอะไรหรือเปล่า เราต้องเราต้องทานอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แล้วเขาก็มี มีอาหารให้นะสามมื้อนะ เฉพาะเรานะ แฟนไม่มี เพราะฉะนั้นแฟนก็ต้องไปหาเอง เออ ตลกมาก คือมีแค่เราอะไรเงี้ย เออ <laughs> มีแค่คนไข้ คือไม่สามารถสั่งข้าวเผื่ออะไรใดๆได้ ก็คือไปหาเองนะ ฮัลโหล <laughs> นะ แต่ว่าข้าวโรงพยาบาลอะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก มันก็ฝรั่งอะ ก็เป็นแบบเบรคฟาสต์ทั่วไปอะไรเงี้ย oatmeal นี่น่าจะเป็น oatmeal ที่จืดมากเลยอะนะคะ แล้วก็เออ มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็เราอ่ะก็กลับบ้าน แต่ตอนนั้นก็คือเดินแทบจะไม่ไหว เดินแทบจะไม่ไหว แต่ว่าก็ต้องเดิน แล้วก็เออพยาบาลบังคับให้ฉี่ตั้งแต่วันแรก ที่คลอดออกมาอะไรเงี้ย คือคลอดเสร็จปุ๊บ เออ ไปฉี่ไหมคะ ก่อนย้ายห้อง ตลกมาก แต่แล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะ เราอะไปอาบน้ำตอน เอ่อ ตอนจะกลับบ้านอะไรเงี้ย เออ เพราะว่า เออ อาบน้ำวันแรกไม่ไหวอะ เดินไม่ไหวอะไรเงี้ย ขนาดจะไปเปลี่ยน เขาเรียกอะไร เปลี่ยนผ้าอนามัยอะ เพราะว่าเลือดมันออกใช่ไหม เปลี่ยนผ้าอนามัยอะ ก็คือยังต้องเรียกพยาบาลเลยอะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องลุกท่าไหนอะ กลัวลุกแล้วแบบแผลเปิดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้มีเด็ก <laughs> เด็กล้ม แล้วร้องแล้วไม่ยอมลุกเลย น่าจะโอเคแล้วแหละ มีพี่มารับ แล้วก็ร้องดังมาก พอเราออกจากโรงพยาบาลอะ เราก็มานอนที่บ้านอะ ประมาณสองวัน จริงๆเราก็เดินได้แหละ แต่ว่าก็ต้องเดินช้าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นก็คือเจ็บมาก คือระบม ระบมไปหมด ระบมแบบว่า เออ โรคแบบตอนนั้นคือแบบ เออ ฉันจะไม่มีลูกอีกแล้ว <laughs> เจ็บมากเลยทุกคน คือแบบ คือเข้าใจว่าแบบโอเคมีคนเคยบอกแหละว่าเจ็บที่สุดในชีวิตอะ แต่เราแบบนึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่ามันเจ็บยังไง ทุกคนที่ฟังอยู่อะก็อาจจะนึกภาพไม่ออกก็ได้ว่าแบบ เออ มันเป็นยังไง มันเจ็บอะไรยังไงใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอะมันเจ็บมาก <laughs> มันเจ็บมากทุกคน มันเจ็บจริงๆนะคะ โอเค การคลอดที่แคนาดาเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเขาให้นอนแค่สองคืน ถ้ามีลูกแล้วเขาให้นอนแค่คืนเดียว ถือว่าคุณมีประสบการณ์แล้วนะคะ นะ แล้วก็รีวิวหลังคลอดละกัน การที่พอหลังคลอดเนี่ย ก็คือเขาอ่ะก็จะมีเหมือน healthcare ก็คือเขาก็จะโทรมาเหมือนเป็นพยาบาลนะคะ เขาก็จะโทรมาเนาะว่าแบบ อ่า ลูกโอเคไหม กินเป็นยังไง เออ อึเป็นยังไง คุณแม่โอเคไหม แม่มี เอ่อ mental health อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย happy ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย กินเป็นยังไง คือถามอาการนั้นทุกอย่างเลย แบบ คือถ้า ถ้าโอเค แบบตอนนี้อยู่ให้แบบให้นมลูก คือที่แคนาดาต้องบอกว่าเขา เขา concern เกี่ยวกับการให้นมแม่มากๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนที่ออกมาก็คือจะให้ดูดนม ดูดนมแม่เลยนะ ใช่ ให้ดูดนมแม่เลยตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่แบบประมาณสิบนาที เอ้ย คือหลัง หลังทำทุกอย่างเสร็จ ที่เราจะต้องเปลี่ยนห้องใช่ไหม รอ ระหว่างรอเปลี่ยนห้องอ่ะ ก็คือ ใช่ ลูกอ่ะ ก็จะได้กินนมเราแล้ว ฝึกกินนม ใช่ ก็มีคนอยากคุยด้วย เขาก็จะโทรมาถามประมาณสองวีคนะ แล้วก็ ก็คือราวๆสิบวันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือถามว่าลูกยังโอเคไหม แบบโอเคหรือเปล่า แล้วก็ทีเนี้ยเราก็หลังจากนั้นเราก็จะไปหาหมอตอนเจ็ดวันใช่ไหมคะ คืออันเนี้ยก็คือต้องกลับไปหาหมอที่ family doctor นะ ถ้าทุกคน ถ้าคนที่มี family doctor ก็คือไปหาหมอที่ family doctor หรือถ้าไม่มีอ่ะ เอ่อ คลินิกที่ฝากครรภ์อ่ะเขาจะเขาจะหาให้นะคะ หาให้ว่าเราต้องไปหาหมอที่ไหน อันนี้ก็คือเป็นหมอหมอสำหรับเออเช็คเด็กเลยว่าโอเคเด็กเด็กยังไง ก็คือเหมือนเช็ค follow up one week นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดือน แล้วก็สองเดือนสามเดือนสี่เดือนหกเดือนแล้วก็เก้าเดือนนะคะ แล้วก็เก้าเดือนแล้วก็คิดว่าน่าจะปีหนึ่งเลยนะคะ ยังไม่แน่ใจนะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จริงๆรายละเอียดอะมันก็มีรายละเอียดยิบย่อยตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ลูกก็จะได้เอกสารเอ่อ personal healthcare number มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวที่เราอะค่ะ จะต้องเอาไปขอใบเกิดนะคะ ซึ่งใบเกิดที่นี่เราสามารถขอหลังจากลูกคลอดภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ถ้าลูกเป็น ถ้าถ้าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเป็น Canadian ลูกมีสัญชาติเป็น Canadian นะคะอ่าแล้วก็เออจริงๆรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนึงแล้วกันเนาะมันเป็นรายละเอียดแบบยิบย่อยเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพีจี้ด้วยนะคะ Happy Peachy ค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายสำหรับวิดีโอนี้ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ